สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวขลุ่ย นะครับขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลขลุ่ยมหากาฬนะครับ ขลุ่ยมหากาฬ ขลุ่ยฝึกหัดราคาประหยัดนะครับเป็นขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลนะครับที่ใช้เป่ากับ เพลงที่มีดนตรีเป่ากับคาราโอเกะนะครับเป่ากับเพลงร่วมสมัยนะครับหรือจะเป่าไทยเดิมก็สุดแล้วแต่จะเอาไปเป่านะครับ เป็นการรีวิวเซตสาม เซตสามคีย์นะครับ ก็จะประกอบด้วยขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลคีย์ A นะครับคีย์ A ขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลคีย์ B flat นะครับเรียงขึ้นไปเลยนะครับคีย์ A เสียงต่ำนะครับ B flat สูงขึ้นไปครึ่งเสียงนะครับแล้วก็ขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลคีย์ C นะครับ อันนี้ก็จะสูงขึ้นไปอีกหนึ่งเสียงเต็มนะครับเป็นเซตสามเลา สำหรับผู้ที่สนใจฝึกหัดนะครับเป็นวัสดุ พี วี ซี สีดำขนาดโตนอก ยี่สิบสอง มิลนะครับรูใน สิบหก ความยาวอยู่ที่ สี่สิบสี่ เซนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเป่าเสียงโน้ต ให้ฟังก่อน นะครับเริ่มจาก คีย์ A นะครับเริ่มจากคีย์ A เดี๋ยวลองฟังดูนะครับคีย์ A เป็นเป็นขลุ่ยเสียงต่ำนะครับต่ำแต่ก็จะมีต่ำกว่านี้ไปอีกนะครับ สำหรับฝึกหัดก็ ขลุ่ยราคาประหยัดเนี่ยจะทำให้ทุกท่านเป่าได้ง่ายแล้วก็การวางนิ้ววางอะไรก็จะสะดวกขึ้นนะครับ ลองฟังเสียงสูงกันนะครับ นะครับก็ ครบนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมาฟังเสียง B flat กันเลยนะครับเสียง B flat นะครับ อันนี้จะสูงขึ้นมาอีกครึ่งเสียงนะครับ ลองฟังเสียงสูงนะครับ ต่อไปลองฟังคีย์ C ดูครับ อันนี้เป็นคีย์ C นะครับ สูงขึ้นมาอีกหนึ่งเสียงครับ สูงกว่า B flat มาหนึ่งเสียงเต็มครับ ฟังเสียงสูงนะครับ ให้ระวังเรื่องนิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยปิดรูล่างรูเดียวเพี้ยนเลยนะครับ ก็ต้องไปปิดที่อื่น นะครับ เดี๋ยวลองปิดให้ดู นะครับเพี้ยนเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ท่านชมก่อนสำหรับผู้ฝึกหัด ผู้ฝึกหัดราคาประหยัดนะครับ ผมจะมีตารางโน้ตไปให้เรียบร้อยนะครับ ขลุ่ยทุกคีย์เนี่ยใช้ตำแหน่งโน้ตเหมือนกัน นะครับ วางนิ้วเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ก็จะมีไปให้นี่มันกล้องมันสลับนะครับ จะมีไปให้แถวบนนี่จะเป็นโดเรมีฟาซอลลาทีโด แถวล่างก็จะเป็น flat sharp อะครับ chromatic นะครับ ครึ่งเสียง ก็รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยโน้ตที่ให้ไปฝึกเนี่ยก็จะมีอยู่ สิบหก ตัวนะครับ จะเป็น สิบสอง ครึ่งเสียงนะครับ สิบสาม ตัวโน้ตนะครับ รวมเป็น สิบสาม ตัวโน้ตนะ เพราะมีต่ำมีสูงนะครับ โดต่ำโดสูง แล้วก็ ครึ่งเสียงอีก ครึ่งเสียงสูงนะครับ ครึ่งเสียงสูงอีก สาม ตัวนะครับ เพราะว่าครึ่งเสียงเนี่ยมี ห้า ที่แทรกในโดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ยก็จะมีโด sharp เร sharp ฟา sharp ซอล sharp ลา sharp นะครับ แล้วก็ใน ห้า ตัวเนี้ยมันจะมีอีก สาม ตัวที่ เป็นเสียงสูงแล้วจับตัวเดิมไม่ขึ้นต้องเปลี่ยนตำแหน่งจับนะครับ ก็จะมีโน้ตเพลงให้ไปด้วย มีโน้ตเพลง นะครับสำหรับคีย์ B flat กับคีย์ C นะครับอเจ้าเอ๋ยนี่สำหรับคีย์ B flat นะตรงต้นฉบับคีย์ C ก็จะเป็นเดือนเพ็ญนะครับ และส่วนคีย์ A เนี่ยไปหาโน้ตใน Facebook ใน YouTube ผมนะ ผมลงคีย์ A ไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นเพลงลมหรือว่าจะเป็นเพลง อื่นๆที่ใช้คีย์ A ผู้หญิงคาบใครอย่าแตะเพลงหงฟ้าอะไรพวกนี้ครับ ไปหาโน้ตได้นะครับ ใช้คีย์ A เดี๋ยวลองเป่าเพลงให้ฟังนะครับ chromatic เนี่ยเดี๋ยวผมเป่า chromatic ให้ฟัง นะครับ อย่าง เราละคีย์ละรอบเลยนะครับ เรียงจากต่ำไปสูงนะครับสองรอบ อันนี้คีย์ A นะครับ ต่อไป B flat นะครับ ต้องรีวิวให้ชมอย่างนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับคีย์ C นะครับ โครมาติกครบนะครับ ตำแหน่งแม่นยำตามที่ทำตารางโน้ตไว้ให้ ต่อไปเดี๋ยวฟังเพลง พอเป็นตัวอย่างนะ My Heart Will Go On ครับ เพลงไททานิกนะครับ ขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลคีย์ A นะครับ มหากาฬคีย์ A ต่อไปเป็น B flat นะครับ ผมลืมปิดสัญญาณไม่รู้ว่าจะอัดคลิปจบหรือเปล่านะครับ ก็มีคนโทรเข้า อันนี้เป็นคีย์ B flat นะครับ คีย์ B flat ถ้า ปัจจุบันนี้ก็เห็นเป่าเพลงมนต์รักลูกทุ่งกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดูสักหน่อยนะครับ นะครับก็ประมาณนี้เป่าผิดพลาดหลายจุดเลยนะครับ คีย์ B flat นะครับ ต่อไปคีย์ C นะครับ ขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลคีย์ C นะครับ อลองเพลง เดือนเพ็ญนะครับเดือนเพ็ญก็ได้นะครับ ครับ คีย์ C นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสามเลานี้เหมาะนะครับสำหรับผู้ที่จะนำไปฝึก เพราะว่าระดับลมระดับ ของ อขนาดรูต่างๆนะครับรวมถึงราคานะครับ เหมาะสมทุกอย่าง แล้วก็มีตารางโน้ตให้ด้วยนะครับ เป็นเสียงมาตรฐานเลยนะครับมาตรฐานสามารถเช็คได้กับ tuner เลย มีตารางนิ้วตารางโน้ตรวมทั้งโน้ตเพลงแถมไปให้ส่วนโน้ตเพลงมากกว่านั้นก็ตามเอาใน YouTube ผมหรือว่าใน Facebook นะครับเนี่ยครับเป็นเซตเซตนี้ราคาประหยัดเดี๋ยวแจ้งทางโพสต์ขายนะครับเพราะทาง YouTube ไม่สามารถแจ้งได้แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งช่องทางในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับ ก็ณขณะทำคลิปเนี่ยสินค้าพร้อมส่งนะครับเป็นเซตเซตละสามเลานะเป็นขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลนะครับ คีย์ A คีย์ B flat แล้วก็คีย์ C ครับก็สำหรับวันนี้นะครับในการรีวิวขลุ่ยฝึกหัดราคาประหยัดนะครับรุ่นขลุ่ยมหากาฬนะครับผมก็ขอจบคลิปรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ